สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ในรายวิชาภาษาไทยสำหรับวันนี้นะคะในระดับชั้นป .4 เป็นการเรียนเรื่องประโยคก่อนหน้านี้เมื่อวานนะคะคุณครูได้นะคะสอนเรื่องคำวิเศษนะคะแล้วก็ทำแบบฝึกหัดน,นะคะและก็มาวันนี้นะคะเป็นเรื่องประโยคนะคะเดี๋ยวนักเรียนดูใน อาการ์ตูนนะคะที่เป็นคลิปสั้นๆส,สรุปแล้วก็เดี๋ยวให้หมดรอบนี้ก่อนถึงจะจดลงในสมุดนะคะสวัสดีค่ะน้องๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะหลังจากที่เราได้รู้จักกับคำและชนิดของคำกันไปแล้วเรามารู้จักกับประโยคสื่อสารกันบ้างนะคะซึ่งในวันนี้เรากลับมาพบกับคุณครูคนเดิมถ้าน้องๆพร้อมแล้ว เราตามมาดูกันเลยนะคะสวัสดีครับนักเรียนทุกคนได้กลับไปอ่านประโยคสื่อสารกันแล้วนะครับแต่ก่อนที่ครูจะถามคำถามนักเรียนนั้นนักเรียนจะต้องรู้ก่อนนะครับว่าประโยคสื่อสารนั้นมีไว้ในการสื่อสารเพื่อให้ผู้พูดและผู้ฟังมีความเข้าใจตรงกันและจะต้องเลือกใช้ประโยคให้ตรงตามจุดประสงค์ซึ่งประโยคที่ใช้ในการสื่อสารนั้นมีหลายชนิดอ่า ใครตอบครูได้บ้างว่ามีประโยคอะไรบ้างก็จะมีประโยคบอกเล่าประโยคคํคำถามและประโยคปฏิเสธค่ะใช่แล้วครับจอยแต่ประโยคไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะครับแล้วยังมีอะไรอีกคะครูมีใครช่วยครูตอบได้บ้างครับผมครับก็จะมีประโยคแสดงความต้องการประโยคคํคำสั่งและประโยคขอร้องครับเก่งมากครับวิน ถ้าอย่างนั้นเรามาดูกันนะครับว่าแต่ละประโยคมีความสําคัญอย่างไรเริ่มจากประโยคบอกเล่ามีไว้ใช้บอกเรื่องราวต่างๆให้ผู้อื่นรู้เรื่องเช่นเด็กกลุ่มหนึ่งยืนอยู่ริมรัว้วประโยคต่อมาครูอยากให้พิมพ์พช่วยครูแต่งหน่อยครับได้ค่ะพิมพจะแต่งว่าคุณตาชอบเล่านิทานให้หลานๆฟัง ประโยคต่อมาคือประโยคปฏิเสธมีใครตอบครูได้บ้างครับว่าประโยคปฏิเสธมีไว้เพื่ออะไรประโยคปฏิเสธมีไว้ใช้บอกเรื่องราวนั้นๆว่าไม่ใช่ไม่ต้องการหรือไม่จริงค่ะใช่แล้วครับจอยและนอกจากนี้ในประโยคปฏิเสธมักจะมีคำว่าไม่ไม่ใช่ไม่ได้อยู่ในประโยคด้วยนะเช่นคำว่า ทีมไม่กลัวทุกแกอีกแล้วในประโยคนี้มีคำว่าไม่เป็นประโยคปฏิเสธครับประโยคต่อมาคือคุณแม่ไม่ได้ไปที่ตลาดในประโยคนี้มีคำว่าไม่ได้เป็นประโยคปฏิเสธครับต่อมาคือประโยคคำถามซึ่งประโยคนี้ใช้สำหรับถามผู้อื่นเมื่อต้องการคำตอบครับแต่เอ๊มีใครรู้บ้างครับ ว่าในประโยคนี้มักใช้คำว่าอะไรบ้างพิมพ์ตอบได้ค่ะว่ามาครับพิมพก็จะมีคำว่าใครอะไรที่ไหนเมื่อ,อไหร่ทำไมค่ะวินช่วยครูแต่งประโยคคำถามหน่อยสิครับเด็กยืนมองดูอะไรครับครับและในประโยคนี้มีคำว่าอะไรเป็นคำ <c oughs> ที่แสดงความเป็นคำถาม และประโยคต่อมาครูจะแต่งว่าใครรู้จักงูเขียวบ้างในประโยคนี้มีคําว่าใครเป็นคําที่แสดงความเป็นคําถามครับเป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆรู้จักกันไปแล้วทั้งสมประโยคและเพื่อเป็นการทบทวนเรามาทํากิจกรรมกันก่อนนะคะให้น้องๆเติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้องคะ่ะ ลองดูอีกทีนะคะเยี่ยมไปเลยครับต่อมาเรามาทำความรู้จักกับประโยคแสดงความต้องการกันบ้างน,นะครับซึ่งประโยคแสดงความต้องการนั้นเป็นประโยคที่ใช้บอกความต้องการของตนเองให้ผู้อื่นได้รับรู้โอเคครับ ในประโยคนี้มักใช้คำว่าอะไรครับปุกมักใช้คำว่าอยากอ้องการประสงค์ค่ะใช่แล้วครับปุ๊กถ้าอย่างนั้นปุ๊กช่วยครูแต่งประโยคด้วยนะครับได้เลยค่ะครูฉันอยากไปอ่านหนังสือในห้องสมุดค่ะเก่งมากครับและประโยคนี้มีคำว่า อย่าเป็นประโยคแสดงความต้องการถ้าอย่างนั้นจอยช่วยครูแต่งอีกหนึ่งประโยคสิครับคุณพ่อต้องการสมุดบันทึกค่ะเพราะในประโยคนี้มีคำว่าต้องการเป็นประโยคแสดงความต้องการค่ะประโยคต่อมาคือประโยคอะไรครับวินประโยคคำสั่งครับแล้วประโยคคำสั่งมีไว้เพื่ออะไรครับพิมพ มีไว้เพื่อใช้สั่งให้ผู้อื่นทำอย่างได้อย่างหนึ่งหรือห้ามไม่ให้ทำก็ได้ค่ะถ้าอย่างนั้นเรามาดูตัวอย่างของประโยคนี้กันนะครับเช่นอย่าแย่รังพึ่งในประโยคนี้มีคำว่าอย่าเป็นประโยคคำสั่งครับประโยคต่อมามีใครช่วยครูแต่งได้บ้างครับหนูค่ะห้ามรังแกสัตว์ และในประโยคนี้มีคำว่าห้ามเป็นประโยคคำสั่งค่ะและประโยคสุดท้ายที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือประโยคขอร้องครับจอยครับช่วยอธิบายประโยคนี้ให้เพื่อนๆฟังหน่อยครับได้ค่ะครปูประโยคขอร้องใช้สำหรับขอร้องผู้อื่นให้ทำอย่างได้อย่างหนึ่งมักมีคำว่าแกรุณาโปรดช่วยค่ะเก่งมากครับจอย ถ้าอย่างนั้นก็ช่วยครูแต่งประโยคด้วยนะครับคุณครูคะกรุณาเล่าเรื่องสัตว์มีพิษให้ฟังหน่อยค่ะครับและในประโยคนี้มีคําว่าการุณาเป็นประโยคขอร้องครับและอีกประโยคครูจะแต่งว่าพอใจช่วยหยิบหนังสือให้ผมหน่อยในประโยคนี้มีคำว่าช่วยเป็นประโยคขอร้องครับ รู้จักกับประโยคสื่อสารทั้ง6ชนิดไปแล้วน้องๆมาทำกิจกรรมสนุกๆก,กันดีกว่าค่ะให้น้องๆตอบคำถามต่อไปนี้ว่าประโยคที่ให้มานั้นเป็นประโยคสื่อสารชนิดไหนผิดค่ะ ใช่แล้วค่ะเก่งมากครับตอบถูก,ถกเก่งมากครับถูกต้องครับ เป็นอย่างไรบ้างคะหลังจากที่ทำกิจกรรมสนุกสนุกกันไปแล้วคราวนี้เรามาทำกิจกรรมฉายเดี่ยวเพื่อทบทวนความรู้กันต่อเลยนะคะฉาเดียวตอนข้อไหนกันแน่ให้น้องๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องคะ่ะ กรุณาตรวจสอบเงินทอนให้ถูกต้องประเก <_ hel id> ่งมากค่ะประโยคใดคือประโยคแสดงความต้องการเยี่ยมไปเลยค่ะประโยคใดคือประโยคขอร้องเยี่ยบไปเลยครับ <_ hel id> พืชและสัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตประโยคที่กำหนดคือประโยคอะไรเ <_ hel id> ก่งมากครับ ประโยคใดคือประโยคปฏิเสธเก่งมากค่ะประโยคที่ใช้ในการสื่อสารไม่แยกเลยใช่ไหมคะซึ่งประโยคเหล่านี้ก็ใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วน้องๆก็อย่าลืมใช้ให้ถูกต้องนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ เมื่อกี้คุณครูได้ให้ลูกนะคะทบทวนเรื่องประโยชทั้งประโยชนบอกเล่าประโยชน์ปฏิเสธประโยค,โยค,โยคแสดงความต้องการและรวมๆแล้วทั้งหมดวันนี้ที่คุณครูให้ความรู้ไปคือประโยคทั้งหชนิดนะคะแต่ในทักษะภาษาของลูกนะคะลูกเปิดเลยนะคะที่หน้า55เปิดทักษะภาษาของลูกหน้า55 เมื่อเปิดแล้วนะคะโจทย์เขาบอกว่าแต่งประโยคบอกเล่าและประโยคปฏิเสธอย่างละหประโยคตัวอย่างประโยคบอกเล่าเด็กยืนอยู่ริมรั้วประโยคปฏิเสธเด็กไม่ได้ยืนอยู่ริมรั้วนะคะอันนี้วันนี้มีแค่ประโยคบอกเล่ากับประโยคปฏิเสธนะคะในหนึ่งข้อจะให้แต่งประโยคสองชนิด คือประโยคบอกเล่ากับประโยคปฏิเสธข้อที่สองก็เป็นประโยคบอกเล่าปฏิเสธจนทั้งหมดห้าข้อซึ่งข้างหลังตรงนี้ให้ลูกกําหนดเองว่าจะกําหนดคาอะไรเป็นประโยคบอกเล่านะคะเมื่อเป็นประโยคบอกเล่าแล้วก็จะต้องเป็นประโยคปฏิเสธด้วยในข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็เช่นกันถ้าลูกกําหนดคาไหนเป็นประโยคบอกเล่าก็จะต้องเป็นประโยคปฏิเสธด้วยเช่นกัน นะคะเหมือนดังตัวอย่างที่เขาให้นักเรียนเนี่ยทำเห็นไหมคะดูข้างบนนะคะนี่ผัวอธิบายนะคะเดี๋ยวลูกไม่เข้าใจเขาบอกว่าเด็กยืนอยู่ริมรัว้วเด็กยืนอยู่ริมรัว้วพอมาเป็นประโยคปฏิเสธเขาก็แต่งว่าเด็กไม่ได้ยืนอยู่ริมรัว้วนะคะในกรณีเดียวกันเลยนะคะอันนี้ก็ยืนอยู่ริมรัว้วพอปฏิเสธก็ใส่คําว่าไม่เป็นไม่ได้ยืนอยู่ริมรัว้วฉะนั้นลูกต้องใช้บริบทนะคะที่แต่งเป็นประโยคบอกเล่า แล้วมาแต่งเป็นประโยคปฏิเสธนะคะทั้งข้อ1ถึงข้อ5ให้ลูกกาหนดเองนะคะว่าจะแต่งประโยครูปแบบไหนเพียงแต่โจทย์กําหนดให้แต่งเป็นประโยคบอกเล่าและประโยคปฏิเสธมีนักเรียนคนไหนไม่เข้าใจที่คุณครูอธิบายมีไหมคะเข้าใจครับเข้าใจนะคะ,ะหลังจากนี้ นะคะเดี๋ยวยังมีเวลาเหลือให้ลูกทำนะ,ะทำเลยค่ะ